มั่งโพสพี่น้องเมื่อนี่ สวัสดีครับ เสี่ยวดับสิ่งพานรอครับผม วันนี้ฝากงานดินไว้ก่อน พาเจ้าเศรษฐี มารับงานชั่วโมงก่อนครับ เห็นงานชั่วโมงมาเนี่ย มา มั่งไม่ครับ มามั่งปลา หาอะไร กับมั่งพ้นพี่น้อง หาแนวอยากได้กินพร้อมหลักกันมั่งพ้นนะ เพื่อได้หนู พักงานดินก่อนครับเจ้าเศรษฐีเขาช่วงนี้ก็เริ่มมีงานมาเรื่อยๆครับ งานดีๆเด้อระวังได้เขียวห้อนละ เอาเอาเขียวไว้นะ นั่นบ่ ไม่ออด ฝาก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ผู้ใดกับเบิ้งนั่นเปิดหน้าแน่โอ้ยจานออดแม่ เสยแม่เสย จานออดมานำมือนี่ครับ จานออดมาเบิ่งงานสั่นเพิ่นว่า มาเบิ่งรู้ว่า กัปตันผู้ที่สิเป็นยังไง ซอยกันครับ เศร้ามากันนำรถ เอาง่ายมาได้กินเลยเนี่ย นำก่อน ล้มเริ่มขึ้นแล้วว่าได้กินข้าว <laughs> โอ้ดินพ้นไหมเนาะ พ้นแต่เก่าแต่แก่บ่ได้เนี่ยมันธรรมดาได้เนาะ แต่เห็ดปวกเกิดแท้ปะ ยอดยอดปวกไหม เศรษฐีกับ เอ เค สองร้อย Xm ครับผม เหตุการณ์กับโอเคอยู่พี่น้อง นี่ก็บ่ค่อยจุกจิกปานใดครับ เป็นถึงเป็นรถมือสองก็บ่ค่อยจุกจิกปานใด เหตุงานได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วครับ นี่แน่เปลี่ยนสายไฮดรอลิก สายไฮดรอลิกไอ้ เป็นไง แหนกแหนกคอต่อ อ่ะต้นกระเดา กระเดากระเดา เอา เอาลงแล้วพี่น้องโอ้ เย้ แท้
มึงหาหมดแดงอยู่เดียวขนาด
ฮะ
มึงหมดแดงอยู่ไหม
เอาชามาเคี่ยวไปรถ เอาแง่ๆที่หลังเอา
โอ้ยมันสร้างไปแล้วป่ะเนี่ย
มันแตกดอก เคี่ยววะพี่จะมาข้างนอก มีอาหารปลาพร้อมครับพี่น้องต้นกระเดามันต้องมีหมดแดงเนี่ย เบิ่งดูมีใครบ่ โอ้ย โอ้มีใครมีใครมีใคร มีใครพี่น้องมีใคร โอ้มีหลายหางอยู่ด้วยนี่สองหางสามหาง ใจเย็นๆเดี๋ยวจะมาเคาะเอา จะมาเคาะจะมาเคาะเอา
อาจจะไม่มีก็จัดให้หมด
อ่ะอ่ะ ไอ้ไอ้กัปตันผู้อาจจะได้มีก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อกัน เอาอีกแล้วเลยพี่น้องพ้นเลย ลมต้นบักกระเดา บอก ต้นกระเดาแล้วกัน ต้นกระเดาพี่น้อง สะโคนต่อเลย โอ้แมงเมาไหมพี่น้องพี่ได้แมงเมาไง แมงปวกอะ เคยได้เห็นแมงเมาไงน่ะพี่น้อง บ่ล่ะ ไม่ได้พ้นไหม เมื่อกี้ก็ได้ไข่มดแดง หน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะมีเหลืออยู่ครับเป็นไข่ไหม แดงเป็นไข่อยู่เด้ตรงอยู่ ต้นกระเดามันลม เบี้ยงมาเนี่ย แมงเมาอ่ะ แมงเมาแตกสดๆออกมามัน ใส่เบ็ดเนาะที่คักว่ะ แมงเมา มดแดงบ้านนี่ เบิ่งดูมีแม่นางพญาปวกบ่เนี่ย คือว่า เป็นสมุนไพรแต่พี่น้อง แม่นางพญาปวกเรียกว่าเลิกคิดกันแล้วบ่ คนน่ะปวกคนนี่ไหม ซาออกนี่ฝนตกใส่พี่น้องเห็ดโอ้เห็ดปวก ถ้าดินลงอ่ะ ดินนี่ดำดีครับดินอ่ะ ไปพี่น้อง แมงเม่าใหญ่ด้วยพี่น้องมันรู้มีนอนางพญา โอ้มีเลย แต่ว่ามีจะแมงเม่าแมงเม่าใหญ่เด้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ฝากฝากไว้สนิทก่อนครับ เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่งไหม บางโพนกันเสร็จไปแล้ว หนึ่งโพน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะน้ำนี้ด้วยครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ